ต้องถามคำถามนี้เลยค่ะว่าเงินเดือนที่นี่ดีไหมคะ
ก็ดีนะ มันก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ค่อนข้างสูงกว่า average ปกติ เพราะว่าอาชีพที่เราของที่นี่ทำอ่ะมันเป็นธุรกิจสมัยใหม่
อืม
ที่ต้องการคนรุ่นใหม่และกำลังเติบโต
ค่ะ
พอมันกำลังเติบโตเนี่ยทุกคนที่เข้ามาทำงานอ่ะถ้าเกิดเรา active เรามี attitude ที่ดีเราอินกับอาชีพอ่ะเราก็จะโตได้รวดเร็ว ผลตอบแทนเราก็จะได้เหมาะสม
ค่ะ
แล้วก็ได้ดีขึ้นตามความเชี่ยวชาญของเรา
แล้วอย่างเงินเดือนนะคะอย่างนี้ก็คือจะแตกต่างกันไปตามตำแหน่งงานใช่ไหมคะแบบ programming ก็จะเงินเดือนไม่เท่ากับ
ใช่ครับใช่ครับ
UX UI designer
ใช่ครับใช่ครับแต่ programming มันปัจจุบันมันมีความต้องการมากในขณะที่คนมันมีน้อยเพราะฉะนั้นน่ะแน่นอนคือทุกคนก็แย่งตัวกัน
อืม ค่ะ มีน้อย พี่ว่าหลายอาชีพตอนเนี้ยค่ะโดน disrupt ด้วยเทคโนโลยีพี่คิดว่าในสาย IT เนี่ยจะโดน disrupt ด้วยเทคโนโลยีไหมคะ
แน่นอนแน่นอนแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรา specialist ด้านอะไรและเรา
ค่ะ
ยึดติดกับมันหรือเปล่าอย่างเช่นไปยึดติดกับ Photoshop ไปยึดติดกับอะไรพวกเนี้ยเราก็จะไม่ทำอย่างอื่นเลยอะโอ้แน่นอนแป๊บเดียวเราก็ตายแล้วแต่ถ้าเกิดเรายึดติดกับ
ค่ะ
principle ยึดติดกับวิธีการแล้วเราสามารถประยุกต์ใช้ knowledge ของเรากับสิ่งใหม่ๆได้ก็คือโอเค
อื ม ถ้าพูดถึงเรื่องแบบโค้ดก็คือเราห้ามยึดติดกับภาษาเดียว
ใช่ครับ
ก็คือต้องเรียนภาษาใหม่ๆค่ะ
ใช่
พี่เดียคิดว่าทักษะอะไรบ้าง3อันที่ไม่ควรทิ้งแล้วก็ต้องมีในยุคปัจจุบันนี้คะ
มีทั้งหมด 3 อันเนาะ อันแรกคือ coding ครับ ก็คือว่าการทำงานของเราในอนาคตทุกส่วนอ่ะมันต้องใช้
Coding
coding เป็นองค์ประกอบนะฮะเพราะว่า
อืมค่ะ
tools ของเรามันจะซับซ้อนมากขึ้นจนเราต้องเขียนโค้ดให้เป็น อันที่ 2 ก็คือ problem solving ครับ ก็คือว่าการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้า เพราะเราไม่สามารถคาดการณ์ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นได้ อันที่ 3 ก็คือว่าการเรียนรู้ตลอดเวลาอ่าฮะเป็นทักษะที่สำคัญมากที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาและเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง
อืม skill ที่ต้องใช้ในการเป็น Infographic Creative มีอะไรบ้างคะที่แบบควรต้องมีเลย
เป็นคนอ่านจับใจความเก่ง
จับใจความเก่ง
สรุปความได้ แล้วก็สามารถ
ค่ะ
visualize ข้อมูลได้
โอ้ค่ะ
ครับ ข้อดีของอาชีพเนี้ยคือมันสนุกมากตรงที่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบอ่านเรื่องใหม่ๆ อยากมีความรู้ใหม่ๆตลอดเวลา เพราะว่ามันต้องย่อยข้อมูลตลอดเวลาอ่านข้อมูลลูกค้าทุกวัน เราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราชอบอะไรเราถนัดเรื่องอะไร
ค่ะ
เช่นที่เนี่ย เราชอบเรื่องของทำเรื่องที่มีประโยชน์ เราถนัดเรื่องการย่อยข้อมูล เราจุดเด่นของเราคือตรรกะ จุดเด่นของเราคือการเล่าเรื่องเป็นระบบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ไปทำอะไรที่มันหลุดจากสิ่งที่เรา enjoy เราถนัด เราจะไม่ไปทำอะไรที่เป็น variety อย่างเช่นทุกวันนี้ธีมมันก็คือแบบพวก vlogger อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะพวกนั้นเขาก็จะถนัดเรื่องของแบบการ
ค่ะ
entertain ความสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เราแค่ต้องหาจุดที่เราเชี่ยวชาญให้มันเจอ แล้วก็โฟกัสทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราเป็นคนเริ่มคนแรกๆอ่ะแล้วเราสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม
แล้วเรา keep going มันต่อไปอ่ะมันยากมากที่คนใหม่ๆจะเข้ามาทำแทนเราได้
อืมค่ะก็คือต้องหาจุดแข็งของเราให้เจอแล้วก็พัฒนาแค่จุดนั้นไปเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วชีวิตการทำงานนะคะต่างจากตอนที่พี่เรียน ICT มหิดลยังไงบ้างคะ
การเรียนมันง่ายอะทุกอย่างมันถูก control อยู่ใน environment ที่อาจารย์ดีไซน์ไว้ให้หมดแล้ว
อืมค่ะ
อ่าฮะแต่ว่าชีวิตจริงอ่ะมันมี uncontrol factor ที่เกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็เราไม่รู้หรอกเรากำลังจะเผชิญกับอะไร เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเรามีพื้นฐานที่แน่นอ่ะเราก็จะสามารถ แก้ไขปัญหาต่างๆได้ คือ challenge ของพี่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ทุกอย่างที่พี่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยบางอย่างมันไม่ได้ถูกสอนมาตั้งแต่สมัยเรียนแต่ด้วย
อืม ค่ะ
พื้นฐานที่พี่มีสมัยเรียนมันเลยสามารถทำให้พี่ ต่อยอดทำทุกอย่างที่พี่อยากทำได้
พี่เดียคะแล้วการที่พี่ดีเรียนที่ ICT มหิดลนะคะมันส่งผลอะไรกับอาชีพพี่บ้างแล้วมันช่วยส่งเสริมอะไรบ้างคะ
มันส่งเสริมแก่นความรู้ของพี่อะคือทุกวันนี้พอพี่เรียน ICT มหิดลพี่รู้สึกว่าพี่สามารถทำทุกงานที่พี่ถูก assign ให้ทำได้ เพราะเวลาเราเรียนอย่างเงี้ยเราเรียนเทคโนโลยีใช่ไหมแล้วเราก็จะได้รับการ
อืมค่ะ
assign งานเป็นโปรเจกต์เพราะฉะนั้นอ่ะพอเราเข้าใจเทคโนโลยีอ่ะเราเอาองค์ความรู้ที่เรามีอ่ะ ไป search Google ไปเรียนรู้ต่อได้ แล้วพอเราถูก assign งานให้เป็นโปรเจกต์อ่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งจะมีแค่โจทย์ แล้วเราก็ไปหาวิธีสร้างมันขึ้นมา ซึ่งเราถูกพัฒนาเรื่อง problem solving critical thinking ตั้งแต่ตอนที่เราเรียนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราสามารถทำได้หมดเลย
ใช่
เพราะทุกอย่างมันแค่เริ่มต้นจากการ ตั้งโจทย์แล้วก็แก้ปัญหามัน
อืมค่ะนอกจาก hard skill เช่นพวก programming ที่อาจารย์สอนที่ ICT มหิดลพี่ว่า ICT มหิดลแบบช่วยส่งเสริม soft skill อะไรบ้างไหมคะ
Attitude ก็ถือว่าเป็น soft skill นะ ด้วย process หรือความเป็นโปรแกรมเมอร์มันจะสอนให้เรามี soft skill อยู่แล้วโดยเฉพาะเรื่อง ตรรกะเรื่อง problem solving สมมติคุยกับ A ที่จบโปรแกรมเมอร์เนี่ย พอโยนโจทย์ปุ๊บทุกคนจะไป find solution มา ถ้าคุยกับ B ปุ๊บทุกคนจะตั้งคำถามว่าทำยังไงอะพี่
อ๋อค่ะ แล้วอย่างประสบการณ์นอกห้องเรียนแบบการประกวดเนี่ยค่ะมันมีผลต่อแบบเรซูเม่ของพี่ไหมคะ
อือฮึ โอ้แน่นอนสิฮะเพราะว่าเวลาเราไปสมัครงานอย่างเงี้ยแค่ผลการเรียนอ่ะใครใครก็มีแต่ว่าผล
ค่ะ
การประกวดเนี่ยมันบ่งบอกถึงหลายปัจจัยอย่างเช่นความตั้งใจทำงานความสนใจทำงาน
ค่ะ
ใครๆก็อยากได้คนที่มีความตั้งใจพิเศษอ่ะ เอาจริงๆเรียนให้เกรดดีอะมันไม่ยากแต่การที่ทำงานที่นอกเหนือจากการเรียนแล้วมันเป็นสายอาชีพอะมันบ่งบอกถึงอะไรหลายอย่างของเรามากๆเลย
อืมค่ะ โอ้
ข้อดีของการประกวดก็คือว่าทุกๆครั้งอะมันจะมีคนให้โจทย์เราแล้วเราก็พยายามแก้ปัญหานั้นแล้วก็มีคู่แข่งขันที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องเอาชนะให้ได้แล้วทุกครั้งที่เราติดปัญหาหรือว่าเราต้องการจะไปจอยการประกวดพวกเนี้ยเราก็สามารถไปคุยกับอาจารย์อะที่อยู่ในคณะที่ให้เขามาเป็นโค้ชให้กับเราได้
อื ม ค่ะ
ซึ่งระหว่างเรียนอ่ะพี่ทำเรื่องพวกนี้บ่อยมากพี่ประกวดไปประมาณน่าจะ6-7รายการได้แล้วก็เนี่ย้ปีหนึ่งคือ3
โอ
2-3รายการแล้วก็ทุกครั้งอ่ะพี่ก็จะได้คำแนะนำจากดีๆจากอาจารย์ที่คอยมาบอกว่าพี่ควรจะแก้ไขยังไงแล้วก็หลายๆครั้งมันก็ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม แล้วถ้าพี่เดียทำนายอาชีพของตัวเองในอีก5ปีข้างหน้าค่ะพี่คิดว่ามันจะแบบเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างไหม
ตอนนี้คือพูดกับทุกคนเหมือนกันหมดเลยว่าเชื่อว่าอีก 5 ปีข้างหน้า เรากำลังจะเข้าสู่ new interface อ่าฮะแล้ว
ค่ะ
interface ที่มันสำคัญมากๆและน่าสนใจมากๆในมุมมองของพี่ก็คือว่าพวก reality ต่างๆ ก็คือการ blend โลก
อืม
แห่งความเป็นจริงกับโลกเสมือนเข้าด้วยกันซึ่งมันจะนำมาสู่อาชีพที่เกี่ยวกับพวก
ค่ะ
3D พวก programming ที่มัน advanced หน่อย แล้วก็พวกระบบ network ซึ่งตอนนี้เทรนด์ที่มันกำลังมาเลยคือ
ค่ะ
5G
5G
5G กับ VR กับพวก reality มันจะมาพร้อมๆกัน เพราะว่าอีกหน่อยเราจะใช้
ค่ะ
แว่นเหมือนที่เราใช้มือถือทุกวันนี้
โอ
ซึ่งมันก็มาพร้อ้มกับ speed 5G อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ควรจะมี skill เรื่องแบบ 3D พวก VR ไว้ก็จะแบบไม่ตกงาน
ใช่ใช่